เบื่อพี่แล้วเรารู้สึกว่า เงินก็มีแต่ว่าความรักความสุขมันมีน้อยเนาะ
โอ้ยนี่ มีใครเบื่อบ้างไหมคะเงินก็มี
<laughs>
งานก็ดี
มันเป็น
อิ่มตัว
อิ่มตัวใช้คำว่าอิ่มตัวเพราะนางฟ้าอยู่เมืองไทยไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก
จ้ะ โอ้ก็ได้แต่ทำงานด้วยป่ะ
ได้แต่ทำงานมีเงินเก็บ
ไม่มองเห็นใครเลย
ไม่ทำแต่งานอย่างเดียวพี่แฟนมีอะไรแต่ว่าอย่างว่าคนไทยรักจะไม่เหมือน คนที่นี่หนูคิดว่าเสร็จแล้วพี่คนหนึ่งที่อยู่ที่นี่เขาก็ชวนบอกว่าเฮเลนมาเที่ยวไหม บอกอ้าว
ที่เนเธอร์แลนด์ประเทศแรกเลย
เนเธอร์แลนด์ ค่ะประเทศแรกค่ะ
โอ้ยชักตื่นเต้นละตื่นเต้น <laughs> เดี๋ยวนั่งนั่งนั่ง
ตื่นเต้นละอ้า โอ้ นี่คุยเรื่องความหมายนี่โอ้
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเลยสิ่งที่มาวันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะคะเนี่ย
ยเซอร์ไพร ส์โอ้ โอ้อันนี้สัมภาษณ์เลยอ๋อโอ้
ไม่เราก็ต้องรู้ที่มาที่ไป
ได้ได้ได้
ว่าหลายคนเลยว่าที่มาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ย ตอนนี้ปัจจุบันได้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยได้ทำเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับอดีตอะไรยังไงเลยแล้วก็ชีวิตที่ปัจจุบันคือสุขที่สุด
ไม่ไม่ไม่ เผอิญตอนนั้นงานหนูเยอะมากหนูเป็นอาจารย์สอนแต่งหน้ามหาลัยเซนต์จอห์นเป็น อาจารย์พิเศษแล้วก็ทำไอทีวีแล้วก็เจ้าสาวมีทุกอย่างช่วงนั้นก็คือค่อนข้างจะเป็นช่วงที่บูมของชีวิต เสร็จแล้วพี่คนนึงเขาบอกมาเที่ยวไหมเผื่อมาเที่ยวมาอยู่ที่นี่เราอยู่ที่เมืองไทย เราเป็นนางฟ้าเนี่ย ชีวิตคู่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะอะไรเราก็
หาคู่ยาก
หาคู่ยาก
อ๋อจ้ะ
เราก็เลย จริงเหรออะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้น broken heart ประเด็นครับ <laughs> เอาดื่มก่อนเดี๋ยวดื่มก่อนเดี๋ยวน้ำตาจะไหล
มาดื่มกัน เออ เอ๊ยยังไงอะบอกว่าหาคู่ยากแต่ว่าช่วงนั้น broken heart
<laughs> หาคู่นุเฮเลนเป็นคนดวงดีอย่างมีคู่ตลอด
แต่ว่าไม่
ไม่ประสบความสำเร็จ
เอออยู่ด้วยกันไม่นาน
อยู่กันไม่นาน
จ้ะ
ก็คืออยู่กัน คนสุดท้าย2 ปีสุดท้ายมารู้ทีหลังว่า เขาแต่งงานแล้ว
โอ
โดยที่เราไม่รู้
้ โอ้
แล้วก็ค่อนข้างจะ ทำยังไงดี
อย่าร้องไห้นะ
ไม่ร้อง
<laughs> มันนานมาแล้วนะ
แน่เน่เน่เน่ ไม่ร้องไม่ร้องก็คือผ่านมาแล้วก็เราก็คิดว่าเราต้องมีสติและความถูกต้องหนูเป็นคนมีศีลห้า
จ้ะ
ต้องมีอยู่ในตัว ต้องคือ
ดีมาก
ศีลห้าเรารู้แต่เราต้องปฏิบัติ
ใช่
นั่นคือสิ่งนี้ในตัวของหนูคิดว่าอันสำคัญแต่อะไรค่ะ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลย ว่าเฮเลนชอบไปวัดเนาะทำบุญ
ชอบมีความสุขเด้ออยู่เมืองไทยนี่ บริจาคโลงศพทุกเดือน
อืม
แล้วก็ถ้าวันไหนว่างจะใส่บาตร ที่เมืองไทยเลยอ่ะหนูชอบมาก
จ้ะ
ก็บริจาคโลหิตอะไรเงี้ยหนูจะชอบอยู่เมืองไทยก็ทำอยู่
โอ้ดีจัง
ก็ชอบก็เป็นเพราะเราสะสมมาตั้งแต่อยู่เมืองไทยก็เลยอยู่ที่นี่ก็ถือว่ามีความสุขได้ทำด้วย พอมาเที่ยวปุ๊บเนี่ย มันเหมือนแบบอีกโลกหนึ่งเลยพี่เราไม่เคยมาเมืองนอกอะทำแต่งานนะเมืองไทยหนูบินทุกจังหวัดไปแต่งหน้าแต่เมืองนอกหนูไม่เคยได้ออกเลยเพราะเมื่อก่อนจะไม่มีโมเมนต์อย่างนี้สมัยก่อน23 20 25 ปีที่แล้ว
ค่ะ
30 ปีที่แล้ว พอลงจากเครื่องไปเดินเล่นมีฝรั่งมาจีบอะ
ลงจากเครื่อง
ลงจากเครื่องค่ะหนูลงจากเครื่องที
ที่เนเธอร์แลนด์
่เนเธอร์แลนด์พอลงคือมาเที่ยว
ฝรั่งมาจีบ
ฝรั่งมาจีบพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องมั่งดีกว่า <laughs>
ไปขึ้นเครื่องกันแบบ <laughs> พอลงเครื่องมาปุ๊บมีคนมาจีบ
เอ้า
หนูก็เลยบอกโอ๊ยแล้วสมัยก่อนเราไม่เคยออกนอกประเทศเราค่อนข้างจะกลัว
อ่า
อ๋อเราไม่เคยรู้ว่าอะไรเป็นยัง
พอเขามาจีบเราวิ่งหนีเลย
ก็ มีมาลงพอมาเดินหนูไปเดินเล่นที่ไบยาขอบฝรั่งคนหนึ่งอเมริกันชวนหนูไปดินเนอร์หนูไม่ไปหนูมาเที่ยวไม่ไปไหนกับใครทั้งนั้นเผอิญมาเดินกับเพื่อนนะคะ
โอ้ ค่ะ
แล้วเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนเขาก็เดินมาด้วยกันเราเดินมากับเพื่อนผู้หญิงไปเดินช้อปปิ้งแล้วมีฝรั่งเดินเข้ามาหาเราฉันอยากรู้จักเธออยากดินเนอร์กับเธออะไรเงี้ยบอกเขาเลย
อืม เฮ้ยมันทำไมง่ายอย่างนั้นอย่าเข้าใจนะคะว่า
ใช่ใช่อันนี้จริงเลย
ฮอลแลนด์เป็นแบบอย่างนั้น <chuckles> ทุกๆคนทุกๆที่
ไม่ ค่ะ ก็ยังงงตัวเองพี่คนที่อยู่ที่นี่เขาบอกอุ้ยสงสัยเธอจะได้มาอยู่ที่นี่แล้วบอกโอ้ยไม่จริงหรอกเพราะเมื่อก่อนเราไม่เชื่ออยู่แล้วเรื่องนางฟ้ากับฝรั่งจะมาเป็นแฟนกันเพราะว่าเราไม่เคยออกนอกประเทศแล้วเราไม่เคยมี
อ๋อ
moment อย่างนี้อะค่ะพี่
จ้ะ
ก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเชื่อแล้วหลังจากนั้นก็มาเที่ยวพอมาเที่ยวปุ๊บอเล็กมาจีบค่ะ
อืม แล้วอเล็กซ์ไป
หนูไปเสิร์ฟร้านอาหารก่อน
อ๋อค่ะยังว่าเอ๊ะ
อ่า ไปเสิร์ฟร้านอาหารก็คือ
ว่าเขาไปเดินแบงก์กอล์ฟด้วยหรือเปล่า
<laughs> ไม่ไม่ไปเสิร์ฟร้านอาหาร
ไปเจอกันที่ร้านอาหาร
ไปเจอกันที่ร้านอาหารไทย
ค่ะ
ไปเจอกันที่ร้านอาหารไปเจอเขาไปเจอกันปุ๊บไปเสิร์ฟร้านสาวไทยร้านป่าเบิร์ดไปทำอาหารไปเสิร์ฟตรงนั้น
ในอัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัมค่ะ ก็ลองไปทำดูจากชีวิตที่แต่งหน้าเราต้องมา ถือตะหลิวถือกระทะ โอ้ยพี่สุดๆเราไม่เคยทำอ่ะแต่ว่าเฮ้ยลองนะเราต้องเปิดใจตัวเองลองทำในสิ่งใหม่ๆใช่ใช่ใช่เราก็มาเราก็ลองแล้วก็นั่นแหละค่ะเราอเล็กมาจีบ
เหรอเหรอ อ่ะ แต่เราก็อยากมีรายได้ใช่ไหมที่ไปทำ จ้ะ
นะแล้วอเล็กมาจีบก็เลยคิดอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าอันดับแรกเนี่ย main คือต้องการมาเที่ยวมาช้อปปิ้ง
จ้ะ
แต่ว่า ถ้ามีแฟนมาจีบเราก็เปิดกว้างแต่เราต้องคิดนานนิดนึงเพราะแม่บอกว่าไปเที่ยวแต่ว่าเธอมีงานอยู่ที่นี่นะเพราะตอนนั้นแต่งหน้าเนี่ยเราอยู่ที่เมืองไทยเรามาแวบๆงานดีค่ะงานดี
งานดีด้วย งานเต็มเลย
เยอะค่ะ
ค่ะ
ถือว่าสบายไม่ต้องก็คืองานเต็มตลอด
ได้เราความจริงไม่ใช่เพิ่งเริ่มด้วยนะ
ค่ะ
เรามีฐานที่มั่นคง
ค่ะใช่ใช่ก็นั่นแหละแล้วก็มาอยู่เนี่ย23
ค่ะ
ปีแล้วค่ะ
แต่สรุปแล้วไม่เชื่อแม่
ไม่เชื่อแม่แม่แม่บอกว่าถ้ามาแล้วมีปัญหาอะไร
<laughs>
บอกมาเดี๋ยวแม่จะส่งตั๋วให้กลับบ้าน
โอ้ยเถอะแม่ก็ยังเปิดโอกาสให้เนาะ
<laughs> แม่น่ารักแม่น่ารัก แม่บอกคิดดีๆนะเพราะเราอะอาชีพดีแล้วเราประสบการณ์งานีดีค่ะ
งานด เงินก็มีเยอะตอนนั้น
เงินก็มีตอนนั้นค่ะก็ happy ค่ะ
จุดสำคัญทำไมถึงได้ตอบรักอเล็กซ์
โอ้โห
หรือเปลี่ยนใจ
เป็นประเด็นที่
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงอะ
เขาตื้อค่ะ
เขายอมรับว่าเราคือใคร
โอ้ ค่ะ
คือเขารู้ว่าเราคือใครแล้วที่สำคัญคือเขาให้เกียรติเรา เรื่องผ้าไหมอะเรื่องผ้าไหมอะ
โอเคดีดี <laughs> โอเคจบใครอยาก ทราบ
detail ข้อมูล่
ข้อมูลเพิ มมาจากนั้นว่าอะไรยังไงก็แวะมามีทั้งซาลาเปา
แวะมาค่ะแวะมา มี กระเพาะปลาข้าวหมูแดงข้าวมันไก่
<laughs> กระเพาะปลา เขาบอกขอข้าวขาหมูเขาบอกอุ้ยข้าวขาหมู
เดี๋ยวไปตามจับหมูก่อน
ตายคนอะไรเนอะมีพรสวรรค์ทำอร่อยทำอะไรก็ได้
ขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณพ่อกับแม่ เป็นคนสอนทำกับข้าวตั้งแต่เด็กแม่เนี่ยเมื่อก่อนตีก้นเลยพี่ผักกระเฉดถั่วฝักยาวอ่ะคือโดนประจำเข้าครัวเพราะที่บ้านน่ะ
เนอะ โอ้
ผู้ชาย3คนเราคนเดียวที่เป็นนางฟ้าช่วยแม่ไปตลาดไปซื้อกับข้าวไม่เอา
คนอื่นเขาไม่คอยกินอย่างเดียว
เราคนเดียวแม่ก็จะสอนอ้าวเข้ามาหั่นหมูมาหั่นนู่นหั่นนี่
โอ้ยนั่นแหละข้อดีเป็นผลประโยชน์ผลพลอยได้ปัจจุบันนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ทุกวันนี้ต้องขอบคุณเลยอ่ะขอบคุณแม่ขอบคุณพ่อเรามาก
เนาะ แล้วแฟนก็ชอบชอบทุกอย่าง
โอ้แฟนกินได้ทุกอย่างอะไรกินได้หมดกินได้ทุกอย่างค่ะ
เออ ก็เป็นบุญของเราเหมือนกันนะ
ก็ถือว่า
ชีวิตก็สบาย
ชีวิตค่อนข้างจะลงตัวใช้คำว่าลงตัว
อ่าตอนนี้ก็นวดเนาะลูกค้าก็ตรึม
ค่ะ
ทั้งประจำทั้งขาจรทั้งรักษาอาการเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะดีมากใครชอบนวดแรงๆ
<laughs> นวดหนัก
นวดหนักๆอะไรนะเนี่ยเชิญมาได้เลยเนาะ Amersfoort
ๆค่ะ
มาถึงจุดที่ว่าทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้นี่ไงอยากรู้ป่ะ <laughs> ไม่รู้ใครสัมภาษณ์ใคร
อยากรู้ <laughs> เดี๋ยวดูจะฟาดพี่
แต่ก็ดีใจและขอบคุณมากเลยที่เปิดโอกาสให้พี่มาเพราะพี่ก็สนใจเนาะช่วงหลังๆเรื่องเกี่ยวกับผ้าไทยอะไรเราอะไรยังไง